ในกล่องไม่แถมมาให้นะนี่แจ้งไว้ก่อนนะครับเป็นจุดพิจารณานะครับของ S22 Ultra ซื้อไป 40,000 น่ะคุณไม่ได้หัวชาร์จกลับมาเลยเหมือนกันเลยกับ iPhone นะครับใครที่ด่า iPhone ด่ารุ่นนี้ด้วยซึ่งผมเองก็ด่า iPhone ดังนั้นผมก็ด่ารุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> ด้านในเนี่ยมีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ Type C to Type C นะครับถ้าเป็น AC DC ก็จะเป็นอีกแบบนึงไม่เล่นดีกว่าใช่ไหม <laughs> เล่นทุกคลิปอะถ้าเกิดว่าใครให้ C to C มาตืด ตืดตืด <laughs> สีแดงสีกราไฟต์แล้วก็สี sky blue ตรงด้านหน้ากล่องเนี่ยจะเหมือนกันเลยคือมันจะเป็น S ที่มันผสมสีกัน 3 อย่างนะครับนี่คือวิธีการดูกล่องว่าสีที่คุณสั่งไปเป็นสีพิเศษหรือเปล่าโดยการเช็คแค่กล่อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการแกะกล่องสมาร์ทโฟนจาก Samsung อีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่แล้วนะครับที่เราทำคลิปแกะกล่องไปเนี่ยนะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy S22 Ultra สีเขียวนะครับตอนที่ผมกดสั่งซื้อในหน้าเว็บไซต์ของ Samsung เนี่ยนะครับมันมี voucher ให้ 1,000 บาทในกล่องของ Galaxy S22 Ultra หรือว่า Galaxy S21 Ultra ก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันจะเป็นกล่องเหมือนกับ iPhone เลยคือมันจะไม่ให้หัวชาร์จมาให้มาแค่สายชาร์จที่เป็น Type C to Type C นะครับผมก็เลยกดหัวชาร์จมา 2 อันคือมันให้ตังค์มัน 1,000 บาทเป็นคูปองอะซื้อเหี้ยอะไรก็ได้ในหน้าของเขาผมก็เลยกดสั่งไอตัว หัวชาร์จมา 2 อันนะครับในราคา0 บาทเพราะว่าใช้คูปองเหลืออีกประมาณ10 บาทไม่เป็นไรผมคืนซัมซุงไป <laughs> รวยปะล่ะคืนซัมซุงซะด้วยนะครับแล้วก็ได้อัปเกรดนะครับความจุ128 มากลายเป็น256 กิกนะครับก็ราคาสนนเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทเนาะอันนี้ซื้อมาทำคอนเทนต์แล้วก็คลิปนี้ครับบอกก่อนไม่มีสปอนเซอร์นะครับเพราะว่าสปอนเซอร์เขาเข้าเมื่อคลิปที่แล้วคลิปนี้เขาไม่เข้านะครับแล้วก็เลยไม่มีตังค์เข้า <laughs> แต่ว่า อันนี้เราก็ซื้อกันเสร็จแล้วเนาะ 40,000 บาทอันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์คลิปที่แล้วหน่อยละกันนะครับเผื่อว่าเขาอยากจะ support ในคลิปหน้าอีกซึ่งเราไม่ได้บังคับนะเราแค่พูดถึงเฉยๆแกมบังคับนิดหน่อยแต่ไม่ได้บังคับ <laughs> เผื่อคลิปหน้าพี่จะเข้าแต่ผมไม่ได้บังคับนะพี่ <laughs> ก็จะเป็นร้าน 425 Degree นะครับร้านที่เขามีเคสเกี่ยวกับ Galaxy S22 Ultra มาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถไปกดเลือกซื้อเคสดีๆได้ถ้าเกิดว่าใครใช้ S22 Ultra อยู่แนะนำครับร้าน 425 Degree กับอีกอันนึงนะครับก็คือฟิล์มนะครับฟิล์มรัตภูมิเฮ้ยไม่ใช่เหี้ยเก่าเลยเล่นเล่นสักเก่าเชียว <laughs> ฟิล์มไฮชิลนะครับอันนี้เขาเข้าพี่แพมอยู่บ่อยๆนะครับรอบนี้เขาก็เอ้ยคุณตั้มเอาฟิล์มไฮชิลไปใช้ไหมนะครับผมไปติดมาก่อนที่เขาจะเข้าอีกนะคือปกติเนี่ยผมเป็นลูกค้าไฮชิลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปติดฟิล์มกระจกนะครับที่เป็น UV มาซึ่งเป็นตัวน่าจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะต้องบอกก่อนนะครับว่า Galaxy S22 Ultra เนี่ยผมเอาไปใช้งานมาก็มีทั้งสิ่งที่ผมชอบแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบนะใครอยากดูรีวิวแบบพี่แพมก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง GU ZAP เพราะพี่แพมจะละเอียดกว่าผมเนี่ยจะใช้ Samsung แค่ S Series หรือไม่ก็ Note Series เท่านั้นนะครับอ่ะมาแกะกล่องกันเถอะนะครับพูดซะยืดยาวละนี่ เป็นไงหัวชาร์จ Samsung 25 วัตต์นะครับเป็น Travel Adapter Charge เนาะผลิตเมื่อประมาณ มกรา65นะครับ2ชิ้นครับผมสั่งอะแดปเตอร์ชาร์จไปวันเดียวกันเลยกับที่ผมสั่ง Galaxy S22 Ultra สีแดงนะแต่ว่าหัวชาร์จเนี่ยมาถึงก่อนประมาณ3สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์มาถึงก่อนเลยนะครับมาถึงก่อนแบบเร็วมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยตัว S22 Ultra เนี่ยเขารองรับอะแดปเตอร์45 วัตต์ด้วยนะแต่ว่าผมเคยทำคลิปไว้ให้คุณแล้วนะครับว่า15 วัตต์25 วัตต์แล้วก็45 วัตต์ต่างกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ25 วัตต์กับ45 วัตต์ไม่ได้ต่างกันเยอะมากดังนั้นเอา25 วัตต์ก็พอนะครับเล็กกว่าด้วยพกพาง่ายกว่าด้วยในกล่องไม่แถมมาให้นะนี่แจ้งไว้ก่อนนะครับเป็นจุดพิจารณานะครับของ S22 Ultra ซื้อไป 40,000 น่ะคุณไม่ได้หัวชาร์จกลับมาเลยเหมือนกันเลยกับ iPhone นะครับใครที่ด่า iPhone ด่ารุ่นนี้ด้วยซึ่งผมเองก็ด่า iPhone ดังนั้นผมก็ด่ารุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> ตรงนี้คือหน้าตาตัวกล่องของ Galaxy S22 Ultra นะครับกล่องเนี่ยจะไม่เหมือนกับ S22 Ultra ตัวปกติเนี่ยนะครับตัว S เนี่ยนะครับจะเป็นสีเฉพาะของรุ่นนั้นๆถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีเขียวตรงหน้าตัว S เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวด้วยถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีแดงเบอร์กันดี้นะครับมันก็จะเป็น S สีแดงเบอร์กันดี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีพิเศษที่มีเฉพาะ3สีเท่านั้นแล้วก็ต้องรอของนานกว่าปกติก็คือสีแดงสีกราไฟต์แล้วก็สี sky blue ตรงด้านหน้ากล่องเนี่ยจะเหมือนกันเลยคือมันจะเป็น S ที่มันผสมสีกัน3อย่างนะครับนี่คือวิธีการดูกล่องว่าสีที่คุณสั่งไปเป็นสีพิเศษหรือเปล่าโดยการเช็คแค่กล่องของผมเป็นสีแดงตัวนี้นะครับดังนั้นกล่องก็จะพิเศษกว่าแล้วก็ตรงนี้ครับ Galaxy S22 Ultra นะครับอันนี้คือเหมือนกันเลยนะครับด้านข้างก็เหมือนกันเนาะไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ เฮ้ยเหมือนเตรียมมาจากบ้านน่ะ เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นน่ะ มาแกะกันมาแกะกันโบบะไหมไม่ต้องถามไม่ต้องถาม ซื้อถูกซื้อแพงยังไงก็โดนโบบะนะฮะคือตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมรอนานมากนะครับเพราะว่า เป็นสีที่ผมอยากจะได้ที่สุดแล้วอะสีอย่างจ้าบอะในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นสี red นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันไม่ได้ red ขนาดนั้นนะผมมี iPhone สี red อยู่วันนี้ผมเตรียมมาเลย นี่ iPhone สี red เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูแต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยสีมันไม่ได้ red ขนาดนั้นมันเป็นสีส้มป๊อปอะไอ้เหี้ยพูดส้มป๊อปเดี๋ยวตำรวจมาลากกูไปอีก สีโอรสต้องใช้คำนี้เนาะสีโอรสนะครับเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนั้นเลยครับอุปกรณ์ด้านในนะครับก็จะเป็นตัว Samsung Care Plus นะครับซึ่งตัวนี้ผมได้ Samsung Care Plus มาด้วย1ปีนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวคู่มือแล้วก็บัตรรับประกันแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับนี่ตรงนี้นะด้านในเนี่ยมีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ Type C to Type C นะครับถ้าเป็น AC DC ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เล่นดีกว่าใช่ไหม <laughs> เล่นทุกคลิปอะถ้าเกิดว่าใครให้ C to C มาตืดตืดตืด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวคู่มือการใช้งานของเขานะครับซึ่งไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่ามันมีมาให้แค่นี้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีใครอ่านกันอยู่แล้วอะพวกคู่มือเพราะมันใช้งานง่ายนะครับซัมซุงเป็นมือถือที่ใช้งานง่ายนะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหคุณจะต้องไปสอบจอหงวนเพื่อเอามาใช้ซัมซุงนึกออกไหมมันไม่ขนาดนั้นอ่ะโอเคให้ดูสายน้องเขานิดนึงนะครับสายที่เขาม้วนมาเนี่ยก็จะเป็นแบบทรงแบบคล้ายๆกับสนามแข่งรถที่มันเป็นวงๆอ่ะคงทรงประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นหัว Type C to Type C เนาะก็เป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้คุณจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าไปซื้อในช็อป Samsung นะครับจะตกอยู่ที่ประมาณสัก500หรือไม่ก็600 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับแนะนำนะให้ซื้อ25 วัตต์45 วัตต์เนี่ยอยากซื้อซื้อได้ไหมซื้อได้เงินพี่ผมไม่ห้ามผมไม่มีสิทธิ์ห้ามเงินพี่แต่ว่าผมเคยทำคลิปเทียบให้ดูแล้วว่า25กับ45มันไม่ได้ต่างกันเยอะโอเคไหมชัดเจนนะตรงไปตรงมากันนะครับคือตอนนี้ผมซื้อมา2เครื่องใช่ปะมีสีเขียวกับสีแดงนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะขายเครื่องไหนดีโหวตมาให้หน่อยแล้วกันว่าผมควรจะขายสีไหนดีครับเดี๋ยวให้เทียบนะสีแดงกับเขียวว่าคุณชอบสีไหนมากกว่ากันตอนแรกนะผมคิดว่าผมน่าจะชอบสีแดงมากกว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสีเขียวก็สวยดีเหมือนกัน <laughs> คือสีเขียวมันน่ารักอ่ะไม่รู้สิผมอาจจะถูกโฉลกกับมือถือที่เป็นสีเขียวแล้วมั้งใช้แล้วชอบอ่ะสีแดงก็ดูดีนะเว้ยมันเป็นแบบไอแดงมันเป็นนักสู้อ่ะ นะแกะให้ดูแกะให้ดู เย้เนาะเป็นไงสวยไม่เบานะเว้ยสวยหนักอ่ะให้ดูรอบตัวเครื่องหน่อยดีกว่านะครับคือตัวเครื่องของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีเงานะเว้ยตากล้องซูมเห็นปะ ให้ดูตัวเครื่องฝาหลังก่อนฝาหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นฝาหลังด้านเหมือนกันเลยกับ S22 Ultra ปกตินะครับแล้วก็ คำว่า Samsung เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งเว้ยในกลุ่ม Samsung เขาบอกว่าทำไมเขาซื้อ Galaxy S22 Ultra มาแล้วมันไม่มีคำว่า Samsung คือจริงๆเปล่าครับมันมีครับแต่ว่ามันฝังอยู่ข้างในตากล้องเห็นปะ เห็นไหมคือคุณจะต้องเปล่งแสงมาแบบให้มันโดนเนี่ยคุณถึงจะเห็นว่ามันมีคำว่า Samsung อยู่เนี่ยเห็นไหม สว่างไปไหม เนี่ยเห็นไหมคือมันต้องเปิดอย่างนี้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณไปแรปหรือว่าไปใส่แบบพวกฟิล์มด้านน่ะเห็นไหม เห็นปะ ใช่ไหมนี่แหละคือประเด็นว่าเขาไปถามในกลุ่มซัมซุงว่าพี่ <laughs> ซัมซุงทำไมของหนูมันไม่ขึ้นโลโก้ <laughs> เป็นเครื่องหลุด QC หรือเปล่าเขาจะได้เอาไปคืนนะครับเปล่าครับถ้าเกิดว่าคุณไปติดฟิล์มด้านเนี่ยอย่างผมเห็นไหมผมติดฟิล์มด้านมาเห็นไหม มันก็จะกลืนเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าผิวมันเป็นผิวด้านอยู่แล้วแล้วก็ฟิล์มที่เราติดเนี่ยมันจะไปช่วยบดบังไอ้ตรงเงาเงาออกไปกลายเป็นว่ามันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับอ่ะ ผมเปิดวางอย่างนี้ให้ดูแล้วกันเนาะเห็นไหมอีกอันนึงสีเขียวเห็นปะ ใช่ปะ สีส้มเห็นไหม อันนี้คือประเด็นที่เขาตบตีกันในกลุ่ม <laughs> โคตรน่ารักอะกลุ่มซัมซุงคือกลุ่มอื่นผมไม่รู้เขาตบตีกันเรื่องอะไรนะซัมซุงเนี่ยตบตีกันอยู่ประมาณ 2-3 เรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือพี่ครับเวลาเขย่าเลนส์กล้องแล้วได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักผิดปกติไหมครับเป็นมาตั้งแต่ Galaxy S9 อ่ะคืออย่าไปเคาะมันนะครับมันเป็นกันสั่นในชิ้นเลนส์ <laughs> มันเป็นฮาร์ดแวร์ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นฟีเจอร์เด่นของมันคุณพี่ไปเคาะซะแหมเลนส์กล้องพังกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนเขาถามกันเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณไปติดฟิล์มด้านเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งฟิล์มด้านที่ผมติดเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ไปซื้อฟิล์มมาติดเพิ่มคือผมไปติดฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มกระจกของแบรนด์ Hi-Shield นะครับเห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นฟิล์มกระจกนะครับแล้ว Hi-Shield เนี่ยเขาจะแถมฟิล์มด้านมาให้ด้วยผมกับพี่แพมเนี่ยเคยไปทดสอบด้วยตัวเองที่งาน Mobile Expo นะครับมาประมาณเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะตอนที่โควิดยังไม่มาแล้วก็ลูกตุ้มเหล็กเนี่ยโยนปัมปัมปัมฟิล์มไม่เป็นอะไรมือถือพังเอา <laughs> มือถือก็ไม่เป็นอะไรนะครับเราทดสอบแล้วเรามั่นใจเราก็เลยไปซื้อฟิล์มเขามาใช้อีกรอบนะครับผมกำลังเล็งอยู่ว่าผมมองผิดหรือเปล่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นสีดำตากล้องเห็นปะ คือตัวเนี่ยเป็นสีแดงแต่ว่าขอบเครื่องเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยทั้งตัวเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัวปกติเนี่ยนะครับตัวปกติมันจะเป็นสีเงา เห็นไหมแม้ว่าสีเขียวมันจะเป็นสีที่แบบว่ามืดแล้วนะ พอมาเจอกับตัวนี้ตัวนี้มันมืดกว่าครับมันทำดำเลยครับมันไม่ได้ทำเงา ในกลุ่มมีปัญหาเรื่องมอเตอร์สั่นของ S22 Ultra อยู่บางคนใช้ iPhone มาบางคนใช้ S21 Ultra มาแล้วเวลาเราวางไว้กับพื้นเนี่ยครับแล้วมีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะสั่นใช่ปะตามธรรมชาติมันจะต้องสั่นกืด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 แต่ S22 เนี่ยมันจะสั่นเบามากเพราะว่ามอเตอร์สั่นของมันเนี่ยมีแกน Z เข้ามาให้ซึ่งมันคงจะทำให้องศาของการสั่นผิดเพี้ยนไปละมั้งในการใช้งานโดยการวางกับโต๊ะนะครับซึ่ง Samsung เองก็แจ้งในหน้าเว็บไซต์นะว่าถ้าวางบนโต๊ะเนี่ยความแรงของการสั่นเนี่ยมันจะหายไป เฮ้ยเสียงที่คุ้นเคยใครเคยใช้ Samsung ก็จะคุ้นเคยกับเสียงนี้นะครับ feeling การ touch ดีอยู่แล้วนะครับสเปคเนี่ยคุณไปหาดู Google ได้นะครับอันนี้ผมอยากจะมาแกะให้ดูสีแดงของเขานะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมให้ข้อมูลที่ผิดไปนะครับอ่ะตากล้องซูมมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของถาดใส่ซิมกับตำแหน่งของไมค์นะครับอยากจะบอกว่าไมค์เนี่ยคุณสามารถเอาเข็มจิ้มซิมจิ้มเข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นตัว L ข้างในอันนี้คือผู้ชมทางบ้านฝากมาบอกนะครับแต่ว่ายังไงซะมันก็เป็นการออกแบบที่หวาดเสียวอยู่นิดหน่อยนะเสียบได้ครับเสียบผิดได้ไม่เป็นไรอันนี้ทางบ้านเขาฝากมานะครับนี่ต้องขอโทษด้วยสำหรับคลิปที่แล้วแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีๆกับพวกเรานะคือผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับอันไหนที่ผมพูดผิดคุณคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยยินดีที่จะปักหมุดให้ยินดีที่จะแก้ไขให้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาดูหน้าตา UI เขานิดหนึ่งนะครับผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปที่แล้วว่า feeling ของมันเนี่ยมันไม่ใช่ S ผมเนี่ยใช้ S มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาบรรพกาลนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ S อยู่อย่างเช่น S21 Ultra S กับ Note เนี่ยมันจะต่างกันอยู่ 2 อย่างหลักๆก็คือเรื่องของ feeling การใช้งานกับตัวปากกานะครับตัว S เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะ S มันจะเป็นขอบมนๆเว้ย ไม่รู้จะเห็นกันไหมเห็นไหม S มันจะเป็นขอบมนๆเนี่ยเป็นขอบมนๆเลยนะครับ S8 S9 S10 คุณไปลองหาดูได้แต่ Note เนี่ยถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปตั้งแต่ Note 8 Note 9 Note 10 Note 20 Note 22 คุณจะเห็นได้เลยว่าเครื่องมันเหลี่ยมหมด นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ S นี่หว่ามันคือ Note นี่หว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นลึกๆข้างในนะครับกับอีกอันหนึ่งคือปากกาครับปากกาเนี่ยอย่าง S21 Ultra ปากกามันจะต้องอยู่แยกจากกันเพราะว่า S คือการใช้งานทั่วไป Note คือการจดแต่ว่ารอบนี้เขาเอา S กับ Note มารวมกันเรียบร้อยแล้วดังนั้นเขาจะมีปากกามาให้ทำให้ feeling ของการเป็น S เนี่ยมันหายไปพอสมควรรวมถึงขนาดหน้าจอด้วยนะครับขนาดหน้าจอมันใหญ่บะละเฮิมผิดธรรมชาติของ S ไปค่อนข้างเยอะดังนั้น S ในความรู้สึกของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ใน S22 กับ S22 Plus อันนั้นคือการใช้งานเป็นมือถือเลยแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากใช้งานเป็น Note คุณก็มาซื้อ S22 Ultra จริงๆแล้วมันคือ S Pen ที่มันอยู่ใน Note อ่ะมันไม่ใช่ S Pen ที่อยู่ใน S นะอย่าง S21 Ultra ที่มันมี S Pen ที่ต้องซื้อแยกเนี่ยนะครับ ฟีเจอร์มันจะไม่เท่า S ที่เป็น Note แต่ว่าตัวเนี้ย ฟีเจอร์ที่เป็นปากกาเนี่ยคือเทียบเท่าตัวโน้ตได้เลย มีตัว super capacitive ข้างใน มีการใช้งานเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นนู่นนี่ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้มาก สลับกล้อง เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำสั่งขึ้นมาสอนใช้ใช่ไหมไม่ต้องสอนครับกูเก่ง เนี่ยถ้าเราอยากกดถ่ายอะไรใช่ไหมครับ แล้วเราอยู่ไกลๆ สมมติว่าผมอยู่เงี้ยผมกดถ่าย เห็นไหมเจ๋งปะเฉียวหมี่ไม่มีนะ <laughs> บอกตากล้องบอกตากล้อง แล้วเราอยากจะสวิฟกล้องชุบ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเป็นไงอยากจะเปลี่ยนเลน เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ยังไงจริงแล้วมันสามารถใช้คำสั่งซูมได้ด้วยนะตากล้องเห็นยัง เฮ้ยเป็นไงเป็นไงอยากได้ละซี สลับกล้อง เดี๋ยวลองซูมให้ดู ไง กว่าจะถึงกูว่านานอ่ะ เฮ้ยแต่คือมันทำได้นะครับมันทำได้แล้วก็ฟุ๊บ เนี่ยจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแล้วก็สวิปกลับมาเป็นโหมดวิดีโอได้บางทีแบบเราไปอยู่ที่ไกลๆอ่ะอย่างเช่นเราจะถ่ายรูปหมู่อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถใช้ปากกาพวกนี้ได้ ซึ่ง พี่แพมน่าจะเคยทำคลิปสอนใช้งาน S Pen ใน Galaxy Note 20 Ultra ไว้แล้วนะครับ คุณสามารถไปดูได้ เพราะว่าเหมือนกันเลย <laughs> ไม่ต่างนะครับ ลูกเล่นคือกันเนาะ ตัวปากกาเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับพวกตัวปกตินะ อันนี้คือตัวพิเศษอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานซูมที่ปากกานะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวปกติเนาะ ปากกาของตัวพิเศษเนี่ยนะครับ ตัวด้ามของมันเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง เห็นไหมจะเป็นสีแบบว่าส้มๆป๊อปๆหน่อยแล้วก็ตรงปุ่มเนี่ยจะเป็นตรงเงานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเขียวดำมืดๆนิดนึง แล้วก็ตรงปุ่มกดข้างหลังครับ มันจะล้อมาจากตัวเฟรมเครื่อง เห็นไหมตัวสีเขียวเนี่ยไอตัวปุ่มกดเนี่ยมันจะเป็นแบบเขียวเงาเงานิดนึงอ่ะคือตามสีเครื่องของมันอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าสีส้มหรือว่าสีแดงเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีดำแทน ปากกา S Pen ก็จะดูเท่ๆกว่า แล้วก็สามารถใช้งานสลับไปสลับมากันได้นะครับสองตัวนี้นะ นี่ใส่สลับกันได้ดูเท่ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นกันเดี๋ยวผมให้ดูตรงสีนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะคืออยากให้ดูแบบว่าสีที่มันเป็นเขียวกับสีที่มันเป็นแดงอ่ะเพราะว่าไอ้แดงไก่เขียวก็เป็น2สีที่เลือกยากที่สุดแล้วว่าแบบเฮ้ยสรุปแล้วผมควรจะเลือกสีไหนดีอ่ะคุณลองดูไว้แล้วกันสีเขียวด้านก็สวยนะครับสีแดงก็สวยเลือกยากนะอันนี้ไม่ได้แบบละครนะแต่ว่าเลือกยากจริงเพราะว่าผมไม่ได้รวยถึงขั้นที่ว่าแบบโอ้โหกูจะซื้อมา2เครื่องแล้วก็ใช้สลับไปสลับมากันได้นึกออกปะมันต้องเลือกอะสุดท้ายแล้วทำรีวิวเสร็จเดี๋ยวมันก็ต้องเลือก
เป็นผู้จัดการต้องช่างเลือก
อาจจะเอาไปขายใน IG นะครับราคาถ้าซื้อมาเท่าไหร่ 40,000 ขายสัก 4,000 แล้วกันอ่ะเดี๋ยวขึ้น IG มาให้ 4,000 ดอล <laughs> คูณเข้าไปเอง ตากล้องชอบสีอะไรมากกว่ากัน
สีเขียว
จริงเหรอทำไมอ่ะ
สีแดงมันพอดูกล้องกับสีผสมกันเหมือนเม็ดแตงโมเลยพี่
จริงเหรอวะเชี่ยมึงดูหมิ่นสี red limited เป็นสีแตงโมเลยเหรอวะ แฟนคลับซัมซุงฮะตากล้องผมดูหมิ่นฮะบอกเป็นสีแตงโม
มันหวานเลยพี่ สำหรับแบบผู้ชายไงเขียวๆมันยังแบบดูแบบ
อ๋อ ทึมๆใช่ปะเดี๋ยวลองใส่เคสดูไหมอันนี้เคสจากร้าน
หน่อย
425 ดีกรีนะคือเคสจากร้าน 425 ดีกรีเนี่ยทำไมผมถึงยอมให้เขาเป็นสปอนเซอร์เฮ้ยพูดแบบกูเป็นคนดูดีเขามีเมตตามาเป็นสปอนเซอร์เราครับขอบคุณร้าน 425 ดีกรีด้วยครับ 425 ดีกรีเนี่ยเขาคัดเคสมาดีเว้ยอย่างตัวเคสเมทตัวนี้อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นซับใหญ่ๆแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> คลิปนี้เป็นสปอนเซอร์คลิปที่แล้วนะครับแต่ว่า product เขาดีจริงเว้ยคือร้านเขาเนี่ยเวลาเขาคัดเคสมาขายที่ร้านเขาอะเขาจะลองติดฟิล์มแล้วเขาลองใส่ดูลอง drop test ดูแล้วว่าเอ้ยมันกันกระแทกได้กี่เมตรตัวนี้น่าจะประมาณสัก15ฟุตมั้งกี่เมตรไม่รู้อะ3เมตร4เมตรอะแล้วมือถือคุณราคาเท่าไหร่ 40,000 คุณจะไว้ใจเคสตลาดนัดอะไร20 บาทไหมอันนี้ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงแต่ว่าผมเสียวๆนิดนึงขนาดใช้เคสแบบนี้กูยังเสียวเลยนะครับ โอเคอันนี้เราลองใส่เคสนะครับที่เป็นสีใสนะมันก็เหมือนอย่างที่ตากล้องบอกจริงๆว่ะมันดูหวานไปอะเนาะตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะแต่ถามว่าใครเด่นกว่าอันนี้ผมพูดเลยนะจากคนที่ซื้อมาเองทั้ง2เครื่อง ตัวนี้เด่นกว่า ถามว่าใครดูแมนกว่า ตัวนี้ดูแมนกว่า ถามว่าผมชอบตัวไหนผมตอบไม่ได้ <laughs> ชอบทั้งคู่อะทำไงดีวะเฮียกูจะขายเครื่องไหนดีเนี่ย
ขายสองเครื่อง
ขาย2เครื่อง <laughs> อันนี้คำแนะนำจากตากล้องนะฮะดีมากเลยขาย2เครื่องซะเลยก็เดี๋ยวถ้าตัดสินใจได้ว่าจะขายเครื่องไหนเดี๋ยวจะไปโพสต์ใน IG แล้วกัน ขอเวลาทำใจนิดนึงอันนี้คือ iPhone 13 mini นะครับสี red นะครับซึ่งเป็น iPhone สีเดียวเลยนะที่เป็นสี red แบบนี้นะครับ13 กับ 13 mini นะเดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับเผื่อคุณอยากเห็นเฉดมันว่าเฉดมันแดงแบบไหนนะครับมันไม่ได้แดงแบบเบอร์กันดี้นะเบอร์กันดี้เรามีไหมที่สตูเราไม่มีนะเรามีสีเขียวอีกเครื่องหนึ่ง สีแดงของ iPhone เนี่ยนะครับมันจะเป็นแดงแบบแดงสดๆอะนะครับแดงแบบแดงเลือดเลยอะเลือดนกเลือดอะไรเงี้ยแต่ว่าแดงของ Samsung เนี่ยนะครับมันจะเป็นแดงแบบอ่อนกว่าจะฉลับไปทางชมพูแล้วด้วยซ้ำไปอะถ้านึกสีออกนะมันคือการที่คุณเอานมไปเทใส่สีแดงอันเนี้ยสักครึ่งกล่องอะใช่ปะเคยทำสี6ใช่ปะทรงประมาณนั้นเลยครับแล้วก็สีมันจะอ่อนกว่าประมาณนึงนะครับผิวเป็นผิวด้านส่วนฝั่งนี้เป็นผิวเงานะครับก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเฉดอยู่แล้วแหละ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาเนาะอันนี้ผมซื้อมาเองทั้งคู่นะครับอย่างที่เล่าไปครับว่าคลิปที่แล้วเนี่ยโชคดีมากตรงที่ว่าเรามีสปอนเซอร์นะครับเป็นร้าน 425 ดีกรีนะครับไม่งั้นนี่โอ้โหร้องไห้อะเพราะว่า2เครื่องซื้อมาก็เป็นแสนแล้วนะครับขายไปนี่ยังไงก็ ขาดทุนอยู่แล้วแหละไม่รู้กี่หมื่นแต่ว่าขาดทุนแต่ว่าอยากจะซื้อมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ผมเองก็ชอบสีแปลกๆอยู่แล้วด้วยก็เลยซื้อมานะครับชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากดูรีวิวเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาอยากให้เทียบกับ Samsung อยากให้เทียบกับ S21 Ultra นะครับซึ่งผมเองก็มี S21 Ultra อยู่เช่นเดียวกันนะครับยังไม่ขายนะเดี๋ยวทำรีวิวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวขายใน IG นะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม IG ไปกดติดตามได้ใครยังไม่ได้กดติดตาม TikTok ของ GU ZAP กดติดตามได้ใครยังไม่ได้กดแฟนเพจของ Tump Yung กดติดตามได้แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสำหรับ 500,000 Subscribe นะครับกราบไว้ตรงนี้เลยครับ อัญชลีวันทาอภิวาท <laughs> ขาดไปเลยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ 500,000 subscribe ที่มอบให้กับช่องเล็กๆ อย่างช่อง Tump Yung นะครับ โอเค เจอใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดี สวัสดี เฮ้ <laughs> สวัสดีใครไม่รู้ ตะกี้ตัวนู้น <laughs> โอเค คัด